เอายังคะได้เลยไหม
ครับครับเจอได้ครับ
ค่ะ ประเด็นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยค่ะ หลายคนก็กังวลว่าถ้ามีการไปยื่นศาล ขึ้นมาเนี่ยค่ะ ตรงนี้ท่านเป็นห่วงไหมคะ
ครับ ก็เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญตอนนี้ทาง ประธานรัฐสภานะครับได้รับญัตติในการขอแก้ไขรัฐธรรมนูญใน2ญัตติ คืออันแรกของคุณวริศจากพรรคฝ่ายค้าน อันที่สองก็คือของคุณวิสูตรจากพรรค ร่วมรัฐบาล ผมก็ได้ปรึกษาหารือ กับวิปสามฝ่ายแล้วเมื่อวันที่ 8 ที่ผ่านมานะครับรวมทั้งผู้แทนของคณะรัฐมนตรี ก็กำหนดว่า จะ บรรจุ ในระเบียบวาระเพื่อ พิจารณาในที่ประชุมวันที่ 13 และ 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับ โดยมีเวลาที่ได้ตกลงกันไว้ทั้งหมด 19 ชั่วโมงตามที่ทราบแล้วนะครับ ส่วนว่าข้อกังวลว่า <coughs> จะมี ผู้ยื่น ให้ศาลรัฐธรรมนูญ ตีความผมไม่ทราบว่าจะตีความในประเด็นใด แต่ว่า <coughs> การ จะตีความส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความแล้วแต่ มาจากกลุ่มไหนถ้าหากมาจากสมาชิก รัฐสภาก็ต้องอาศัยเสียงผู้ที่ลงชื่อ จำนวนไม่น้อยกว่า 40 ท่าน แล้วก็ต้อง ประธานต้องหารือในที่ประชุมของ ประชุมร่วม ของรัฐสภาว่าจะมีผู้เห็นด้วย ว่าให้ประธานส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความหรือไม่ ถ้าเห็นด้วยหมายถึงว่าเสียงข้างมากเห็นว่าควรส่งก็ประธานสภาก็จะส่งต่อไป ถ้าเสียง <coughs> ไม่ถึงกึ่งหนึ่งก็ไม่ส่งก็พิจารณาต่อไปนะครับ
ค่ะ ส่วนตัวท่านมองว่ามันควรจะมีขั้นตอนนี้ไหมคะ เพื่อที่จะได้สบายใจแล้วเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ หรือว่าต้องรอให้สสชงเรื่องมาหรือยังไงคะ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบความเห็นแต่ละฝ่ายอาจจะไม่เหมือนกันแต่ความเห็นของประธานรัฐสภาในการจะพิจารณา บรรจุเรื่องนี้ก็ได้พิจารณาเห็นว่า ควรจะบรรจุและมีการพิจารณาในที่ประชุมเพราะได้นำเอาญัตติทั้งสองนี้ ไปหารือ <coughs> ในที่ประชุมของ ที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของประธานสภาผู้แทนราษฎร แล้วเสียงข้างมาก ก็เห็นว่าบรรจุได้ประการที่สอง ระยะเวลาที่ผ่านมาตลอดจน มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าควรจะบรรจุ ก็เห็นว่าควรจะบรรจุ ผมได้ชี้แจงในที่ประชุม3ฝ่ายให้ทราบว่าที่ตัดสินใจเรื่องนี้ก็เพราะเหตุผลดังกล่าวในประการที่สองนั้น <coughs> การที่ จะบอกว่าให้ อะไรให้ไปขอประชามติเสียก่อน
อืม
จึงจะบรรจุการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้ ใน คำวินิจฉัยของศาลถ้าเขาใช้คำว่าถ้าสภา ต้องการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับให้ไปถามประชาชนก่อนทีนี้คำว่าสภา มีความต้องการจะแก้ ก็ต้องตีความว่าสภาหมายถึงอะไรก็ต้องหมายว่าที่ประชุมของรัฐสภา เสียงข้างมากซึ่งต้องประชุม แต่ถ้าเสนอกฎหมายและรัฐธรรมนูญมาอย่างเดียวก็เป็นความต้องการของ พรรคการเมืองหรือประชาชน เรายังไม่ทราบว่ารัฐสภาต้องการจะแก้ไหมเพราะฉะนั้น ผมใช้ การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนี้ตีความว่าเพราะส่งให้ศาลตีความมาศาลก็ไม่ส่งบอกให้อ่านเอาเองผมก็ตีความว่าการที่จะให้
ไม่ ค่ะ
ว่ารัฐสภาต้องการจะแก้ก็ต้องถามมติสภานั้นต้องมีการประชุม ผมจึงต้องประชุม ถ้าสภา ในวาระแรก <laughs> ในวาระแรกนะขั้นกับหลักเห็นว่า นะตามหลักการก็คือต้องเสียงข้างมากแล้ววุฒิสภาต้องมี คนที่ไม่เห็นด้วย <coughs> คนที่ไม่เห็นด้วย อะไรคนที่
เกิน 1 ใน 3คนที่เห็นชอบ1 ใน 3
คนที่เห็นชอบเนี่ย ต้องมากกว่าแล้วก็คนที่ไม่เห็นชอบเนี่ยต้อง มากกว่า1 ใน 3คือ67คนเนี่ยอย่างน้อยถ้าคนไม่เห็นด้วยเนี่ยเกินกว่า6
ค่ะ
ใน 3ของสวก็ถือว่าการแก้ไข อันนั้นตกญัตติในวาระที่1ก็ไม่ต้องไปถามประชามติของประชาชนแล้วถูกไหม
อืม
แต่ว่าถ้าหากว่าขบวนการแก้ไขในวาระที่1ผ่านสภา ให้ความเห็นชอบแสดงว่าต้องการแล้วผมก็จะหยุดกระบวนการของสภา
อืม
โดย เอา ความต้องการของรัฐสภานี้ไปให้กกต.เพื่อถามประชามติของประชาชนต่อไปว่า เมื่อรัฐสภาเห็นชอบกับการแก้ไขทั้งฉบับ ในเนื้อหาที่แก้ไข 256 และหมวด 15/1 แล้วเนี่ยประชาชนจะเห็นด้วยไหม ถ้าประชาชนเห็นด้วยก็เดินหน้าต่อ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าประชาชนประชามติแล้ว ไม่เห็นด้วย ก็ยุติทั้งหมด
อื
เพราะฉะนั้น
ม
ก็จะไม่ต้องเสียเงิน
ทำประชามติก่อน
ประชามติหลายรอบประชามติครั้งหนึ่งก็ใช้เงิน 3,000 ล้าน
ค่ะ
เพราะถ้าเราไปถามประชาชนเสียทีเดียวประชาชนเกิดว่าเห็นด้วย แต่มาประชุม รัฐสภาแล้วจะเห็น บอกว่าไม่เอาด้วยไม่เห็นชอบเห็นชอบไม่ถึงตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดก็เสียเงินไป 3,000 ล้านเปล่าๆถูกไหมเพราะฉะนั้น
อืม
เงิน 3,000 ล้านนี่ก็เอาไปทำอะไรได้เยอะสร้างโรงเรียนสร้างโรงเรียนนะเพราะฉะนั้น โดยคำวินิจฉัยของศาลบอก พูดว่าถ้ารัฐสภา ต้องการ จะ ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับให้ไปถามประชาชนเพราะนั้นถามว่าถามตอนไหน เคยถามแล้วอาจารย์ชูศักดิ์ให้ประธานสภาบรรจุแล้วสภาก็บอกให้ส่งไปศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเรื่องยังไม่เกิดขึ้น
อืม
อำนาจการบรรจุ <coughs> ยติ หรือวาระการเป็นอำนาจของประธานสภา
อืม
นะเพราะเรื่องประธานสภายังบรรจุไปถามศาลทำไม <laughs> ประธานที่ต้องเป็นอันที่สอง
อืม
เราก็ถามข้อสองว่าการทำประชามติควรจะทำ ตอนไหน2 ครั้งหรือ3 ครั้งศาลบอกก็ไม่ตอบให้ไปอ่านเอง อันนี้คือที่มาที่ไปก็เล่าให้
อืม
พี่น้องประชาชนรับฟังว่า วันที่ 13 14 นี้ก็ประธานก็บรรจุให้พิจารณาตามเหตุผลที่ว่าส่วนว่าจะมีคน ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญ ตีความ ว่าการบรรจุนี้ถูกต้องหรือไม่ต้องทำประชามติก่อนก็เป็นเรื่องของความเห็น ใช่ไหมอันที่สองความจริง <coughs> ในการพิจารณาถ้ามี สมาชิก บอกว่า ไม่เห็นด้วย ขอให้มีการถอนมีผู้ขอถอนและเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง ก็ถอนได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเบื้องต้นคือบรรจุพิจารณา 13 14 เป็นไปตามนี้นะครับ
โอเค
ครับขอบคุณมากครับ
ได้ชัดเจนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปแล้ว เขาตามไปสัมภาษณ์ที่ข้างนอก แกบอกว่าเรื่องเดียวแกบอก